Great Star Art Show วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าวคราวในวงการศิลปะ Art News กับพิธีวางศิลาฤกษ์หอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงราย เชียงราย International Art Museum บนพื้นที่กว่า 10 ไร่ ซึ่งพิธีนี้จะเป็นไปอย่างเรียบง่าย สวยสง่าในรูปแบบของพิธีร่วมสมัย ประธานในพิธีโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายอิทธิพล คุณปลื้ม สารเมธี ดร.เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินแห่งชาติ นางยุพา ทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายภาสกรบุญยลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และนายโกวิท พกามาศ ผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย
เชียงรายเนี่ยขออนุญาตตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับท่านอาจารย์เฉลิมชัยนะครับท่านอาจารย์ว.วชิรเมธีนะครับรวมกระทั่งถึงแกนนำศิลปินทุกท่านและก็ศิลปินทุกท่านกว่า300ชีวิตนะครับที่ได้มาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันขับเคลื่อนงานในครั้งนี้นะครับก็จะสร้างความยั่งยืนต่อไปนะครับ ก็มีนโยบายที่จะนำมิติทางด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่นะครับเรื่องของความสุนทรียะ ที่จะเป็นงานหลักของศิลปะแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจชุมชน สร้างรายได้สร้างการซื้อขายสร้างการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ที่2นะครับ
รู้สึกอบอุ่นแล้วก็มีความสุขอะค่ะเพราะว่าเชียงรายเป็นจังหวัดที่น่ารักแล้วก็ต้อนรับทีมงานของทั้ง กระทรวงแล้วก็สสรค่ะก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเราได้อยู่บ้านของตัวเองแล้วอาจารย์เฉลิมชัยแล้วก็ท่านพระอาจารย์ก็ มีการเตรียมความพร้อมของเมืองแล้วก็ของจังหวัดที่จะรองรับงานใหญ่ของนานาชาติเบียนนาเล่ค่ะแล้วในส่วนนี้ก็คือมีรู้สึกว่าเรามีความพร้อมเต็มที่นี่คือจุดเริ่มต้นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าเราจัดงานได้แบบมีความสมบูรณ์ค่ะ
โดยหอศิลป์แห่งใหม่นี้จะใช้เป็นสถานที่จัดงานมหกรรมศิลปะนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย 2023 อย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งถือเป็นการเปิดใช้งานอาคารหอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงรายเป็นครั้งแรกอีกด้วย สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะ Art News ได้ใหม่ในรายการ Great Star Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย